ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวสวนกิตินัทครับแปลงเกษตรผสมผสานเดินตามรอยพ่อรัชกาลที่ 9 อีกรอบครับ มาดูการจัดการ ในการ แก้งานครับ ต้องบอกว่าแก้งาน เพราะว่าผมได้เอารถไถมาแล้วก็เตรียมที่จะ ดันดินเพื่อไว้แนวด้านข้างทำเป็นถนนให้มันใหญ่ขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็จะดันตรงนี้ปูนให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เพื่อที่รถจะได้เดินสะดวกเดินได้ง่าย แล้วก็การขนย้ายปุ๋ย การตัดขนย้ายหญ้าเพื่อที่จะเอาไปให้วัวกิน ส่วน <coughs> ต้นนี้ครับต้น แตงโมนี่นะครับ แตงโมที่เพิ่งปลูก ก็จะต้องเอาออกครับ เพราะว่าผมได้ทดลองปลูกแล้วดูแล้ว มันสวยให้อยู่ครับ มันสวยให้อยู่แต่ว่า เพื่อที่จะให้สวยกว่าเดิม ก็ต้องตัดใจครับ ตัดใจ ดันดินไปไว้แนวฝั่งนู้น เพื่อจะทำตรงนี้ให้มันลึกหน่อยครับ แต่ก่อนเป็น แปลงเกษตรเป็นทำนาเป็นนาอินทรีย์นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่เคมี แล้วก็เม็ดข้าวก็จะสวยครับ เม็ดข้าวก็จะสวยงาม ส่วนวัวก็ นั่นแหละครับ ให้กินโซนด้านในเพราะว่าหญ้ามันสวย เป็นแม่เพิ่งคลอดใหม่ก็ต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษหน่อยครับ ตัวไหนที่คลอดใหม่เราก็ต้องเอาใจใส่เขาหน่อย ลูกจะได้สมบูรณ์แข็งแรงเร็วๆ อีกหนึ่งอย่าง ที่ คนเกษตรอย่างผมต้องทำครับ มา ดูมาเที่ยวชมกันครับ เกี่ยวกับการทำงาน ต้องบอกว่าชัดเจนครับ ไม่มี คือจะทำแบบ ลุยด้วยตัวเองทุกอย่างทุกขั้นตอนอันไหนที่พอทำได้ก็จะลงมือเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการ <coughs> ดัน เว้นแต่จะขุดบ่อขุดสระ <laughs> ขุดไม่ได้ครับ <laughs> อย่างงี้พอทำเองได้อะไรได้ก็ทำเองครับนี่คันนาผมได้ทำเมื่อปีที่แล้วครับ ก็ถือว่าสูงถือว่าใหญ่อยู่ครับฝั่งนี้ ส่วนด้านนู้นผมได้ดันไปเรียบร้อยแล้วครับ ดันสวยงามเลยครับ พาไปเดินดูครับผม หญ้าก็ มี เยอะอยู่เหมือนกันครับ พอได้ตัดได้เกี่ยวให้วัวกินอยู่เรื่อยๆวัวที่ใกล้จะคลอดแล้วก็วัวที่ท้อง วัวที่คลอดแล้วและวัวที่ใกล้จะคลอดก็ต้องดูแลเขาหน่อย ดูแล เมื่อเช้าก็ได้ขนปุ๋ย ไปใส่โซนด้านในครับตอนแรก ผมว่าจะ รอให้มัน หมักไว้นานหน่อยแต่ว่าเอาไปหมักใกล้ๆโคนต้นเลยดีกว่าครับ ก็ไม่ต้องใส่ติดโคนนะครับเพราะ ว่าเราดูแล แบบ ดูแลคนเดียวแล้วก็ต้อง ทำหลายอย่างก็ต้อง วางแผนให้ดีหน่อยก็คือผมจะ ขนย้ายปุ๋ยเนี่ยนะครับย้ายไป ไว้โซนด้านในนู่นครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้ไถแล้วมาทำคันให้มันใหญ่เพื่อเป็นถนน เตรียมที่จะขนย้าย ไม่ว่าจะเป็นฟาง ที่มาจากด้านนอกนั่นนะครับ ที่นา ก็ย้าย คนไปด้านในนู่นแหละครับด้านในนู้น เมื่อปีที่แล้วผมทำถนนเล็กไปนิดหนึ่ง ก็เลยปีนี้จัด แก้งานครับแก้งานก็ ทำอะไร <laughs> ก็จะไม่ถูกทีเดียวเลยครับก็ค่อยๆค่อยๆแก้ตามไปอยู่เรื่อยๆ ก็แก้ อยู่ตลอดเลยครับก็ดีครับทำยังไงให้มันสะดวกให้มันง่ายที่สุด ก็จะพยายามทำครับผม ตรงนี้ยังไม่ได้ทำที่ขึ้นนะครับ ก็จะทำที่ขึ้น มันจะได้ขึ้นเวลาลงไปไถลงไปดันนี่ครับยังไม่สะอาดดีครับเดี๋ยวต้องใช้จอบใช้อะไรมาปัดๆหน่อยๆครับนี่ยังแต่งไม่เรียบร้อยเห็นไหมครับยังไถไว้อยู่ ไถแล้วก็ดันให้มันแห้งหน่อยเพราะว่าดินมันแฉะเกินไป ต้องตากไว้วันสองวันให้มันแห้งหน่อยแล้วค่อยดันใหม่ครับ ดันใหม่ ไปดูที่ผม ได้โกยได้ดันขี้วัวออกจากคอกนะครับ ได้โกยขี้วัวออกจากคอก ต้นไม้ฝั่งนี้สวยอยู่ครับเป็นรูปเป็นทรงให้อยู่ครับ ระบบน้ำยังไม่ได้ระบบน้ำยังไม่ได้จริงๆการทำสวนนี่โอ้ ลงทุนหนักก็ <laughs> ใจต้องได้ครับ สู้ไปด้วยกันครับกับชีวิตคนเกษตร มาถ่าย บรรยากาศสวนให้ดูเล่นๆกันเนาะครับเนาะ ใครที่ว่างก็เข้ามาชมกันครับ การทำสวนของผมแต่ละอย่างก็ <laughs> ค่อยๆ คิด ทำไป โอ้โหนี่ปัญหาใหญ่ครับมาดูปัญหาใหญ่ นี่ครับมะม่วง แมงกินหมดครับนี่ ถ้าเราดูแลไม่ทัน มันก็ติดลูกให้อยู่ครับ ติดลูกให้อยู่แล้วระบบน้ำยังไม่ได้ นี่ครับปุ๋ยผมได้ ขนย้ายไปแล้วครับหนึ่งชุด ขนย้ายไปแล้วครับ1ชุด เอาไปเมื่อเช้าเอาไป4เที่ยว4เที่ยวก็ยังเหลืออีกเยอะครับ ตอนแรกผมดันไปกองอยู่ฝั่งนู้นครับ กองอยู่ด้านหน้านู้น แล้วทีนี้มันไกลไปหน่อย ผมก็เลยดันมาไว้ตรงนี้ <laughs> ให้ใกล้อีกหน่อยครับ <laughs> ให้ใกล้อีกหน่อยเผลอๆจะดันไปทางนู้นอีกหน่อยหนึ่ง มาตรงนี้มันก็ใกล้แล้วครับ แล้วเราได้โยกย้ายอย่างนี้มันทำให้ มีการแบบทำให้ มันร่วนครับ มันทำให้มันร่วน ผมก็ไถแล้วก็ ไถแล้วก็ดันไถแล้วก็ดันเห็นไหม ปุ๋ยมันแตกดีครับ มันแตกดีนี่แหละครับที่ดันมา ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดันเข้าร่องครับ ไว้2จุดครับเดี๋ยวจะดันเข้าร่อง ดันเข้าร่องครับผมนี่ปัญหา นี่การทำงานของผมก็จะมีปัญหาให้ผมได้แก้อยู่เรื่อยๆครับ ตอนแรกผมดันมาไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วมันจะใกล้คอกเกินไป ทีนี้ผมถอยไปเอาไม่ได้ <laughs> มันก็ยังเหลืออีกหน่อยเห็นไหมครับ กว่าจะโยกได้ไปฝั่งนู้นได้ก็เหลือตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งครับนี่ เหลือตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็ประมาณ 3-4 เที่ยวก็หมดแล้วครับ ใส่รถเข็นไปครับ วันละ 3-4 เที่ยว ก็ ค่อยๆนี่ตรงนี้ครับตอนแรกเอามาไว้ตรงนี้แล้วมันใกล้เกินไปอันที่จริงต้องดันไปสุดนู่นเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับการวางแผนที่ <laughs> ไม่รัดกุม <laughs> ต้องบอกว่าไม่รัดกุมทีหลังเที่ยวหน้า ถ้าดันเที่ยวหน้าก็ต้องดันไปไว้นู่นเลยครับดันไปไว้เป็นจุดๆแบบนี้ครับ ดีเลยนี่แหละครับการทำสวนก็จะมีผิดพลาดทำให้เราได้แก้อยู่เรื่อยๆก็ดีครับ ก็ <laughs> แก้ไปเรื่อยๆครับไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่ทำใหม่และทำให้มันได้ วันนี้ ก็ จะมาดันดิน ทำเป็นคันให้มันใหญ่ทำเป็นถนนให้มันใหญ่ ส่วนต้นมะม่วงก็เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วครับ นี่แหละครับเงาะมาดูเงาะครับปลูกไป4ต้น ตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4เหลืออยู่4ต้นเองครับรอแร่ครับสุ่มเสี่ยงครับนี่ สุ่มเสี่ยงระบบน้ำยังไม่ได้แต่ก็อยากจะปลูก ตอนแรกลงมายงชิด ตายหมดครับมายงชิด แล้วก็ตามด้วยเงาะเงาะก็ตายครับนี่ตาย ดูแลไม่ได้ครับระบบน้ำไม่ดี ระบบน้ำไม่ดีโอ้ ระบบน้ำไม่ดีครับผม เนี่ยแรงมากเลยครับ ปีนี้ ไม่มีฝนหลงฤดูมาเลยเงียบกริบเลยครับ ต้นมะม่วงก็ เอาใจเจ้าของคนปลูกน่าดูเลยครับ ดูต้นเล็กแต่ว่า โอ้โห ออกดอก ชุ่มฉ่ำมากครับ <laughs> ออกดอกเยอะเลย มีทั้งออกดอกมีทั้งติดโรค ดูนี่ครับ ระบบน้ำยังไม่ได้สำหรับต้นเงาะ นี่ครับ ยัง สุ่มเสี่ยงครับ สุ่มเสี่ยงต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงครับ ก็ 3-4 วันผมจะรดครั้งหนึ่งครับ 3-4 วันจะรดครั้งหนึ่ง ก็ประคบประหงมเอาแค่รอดไปก่อนสักวันหนึ่งครับ ถ้ามันเป็นให้ อาจจะมีท่อ มาเปิด <laughs> อาจจะใส่น้ำให้เขา ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองครับ ลองไปก่อน ถ้าเกิดมันดีก็ ถ้าเกิดมันเป็นให้ก็ปีหน้าอาจจะมีท่อ มาเสริมมาเพิ่ม นี่ครับมะม่วงก็มีติดดอกให้ได้กินได้ทานอยู่เรื่อยๆครับ พอได้เก็บกินครับ มีพอได้กิน วัวก็เตรียมที่อยากจะเข้าคอกแล้วครับ ผมปล่อยตั้งแต่ตี 5ครับวัว ตอนนี้ก็3 โมงกว่าแล้วครับ3 โมงกว่าก็วนๆ เตรียมที่อยากจะเข้าคอกแล้วครับ ผมจะให้ไล่ไปพัก ในคอกประมาณบ่ายสองเอ้ยบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่แล้วแต่จังหวะครับ บางทีก็บ่าย 4 โมงผมก็ปล่อยอีกทีหนึ่งไล่เข้าก็ไล่เข้าประมาณ5 โมงเช้า ไล่เข้าคอกประมาณ5 โมงเช้าแล้วก็ประมาณบ่ายสาม บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงก็ปล่อยให้กินอีกชุดหนึ่งครับ ปล่อยให้กินประมาณ6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่มแล้วแต่ครับ ถ้าทำงานในสวนดึกหน่อยก็2 ทุ่มแล้วก็ไล่เข้าคอก การดูแลสวนของผมก็จะประมาณนี้ครับผม กับอีกหนึ่งบรรยากาศสวนกิตินัทแปลงเกษตรสมสาร เดินตามรอยพ่อรัชกาลที่ 9 จะมาถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆเป็นเวลาเป็นจังหวะและเป็นโอกาสครับผม ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ